ชั้นสองหรอ
ควายปลาเฮียแทงเลยสัตว์ สามตีทีแพ้ สกิลเหล็กครึ่งหลอดสกิลเหล็กล้ม
เอ้ย
อีธานอยู่ที่กู
ข้างล่างพี่มี
สกิลเหล็กตาย
แทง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 ล้ม
ลงลง
โอเค
เฮียอะไรมึง
Kill.
เอมาล้ม อยู่นี่
เตะลง
โอเค
อยู่นี่ตัวนึง แบ็คเบสโลโลโล
ดึงมาแล้ว
แทงล้มแทงล้มแทงล้ม
ต้องเขียว อยู่ไม่เห็นอ่ะ
หมอล้ม
กูยิงไม่เห็นนะออเทคตรงเนี้ยโลอะ
สวย
มองไม่เห็นอะสโมก
ต้องมาควันอะตอนเนี้ย
จะชุบตัวเอง
ขอบคุณครับ
อยู่มันติดกันบัง
เอ็นจีล้ม
เกนจิตรงนี้กอดทอง
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว เหลือนั่นแหละพี่โจยิง
มีตีหนึ่งมีเกนจิ
เน้นหลอมแล้วไม่
ระวังระวังระวังโดนลุมนะตรงนั้นนะ เกนจิอยู่หลังกูตัวนึง
ลองเว้น
เกนจิปะ
อีกคนนึงอีกคนนึงตามเข้าไป
กอดทองกอดทอง
รีโหลด
โว้ย
แตกแล้วก็แตกหมดแล้ว รอบนอกเคลียร์นะ
ล่วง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 อีกคนนึงคนนึงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่
ยังไม่โดนยังไม่โดน
มาก่อนทองมาก่อนทอง
ก็แตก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 หมดแล้วโลมากโลมาก
ล่วงแล้วแค่พี่โจช่วยผมมาผมจะทำเคี้ยได้ปืนไม่มี เชี่ยงานหยาบละ
ไอ้เหี้ย พ่อมึงกับพี่โจไอ้สัส ไหนวะ ไปไอ้เหี้ยคุณวินเทอร์คุณวินเทอร์
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
มีอีกป่ะ
นี่
มี
เหี้ยอะไร
หนีละ เจ็บมากเจ็บมาก
โลมากโลมากโลมากล้มละ
ล้มแล้วเรียบร้อยแล้วด้านหน้าตัวนึง ล้มไปอีก
โลล้ม อย่าอะไรกับเกมโทรศัพท์เลยปล่อยมัน
ชาปนกิจ
แต่มันน่ากินมึงอะนะ
อืม
โอ้โหดูหัวเราะไอ้เหี้ยดูหัวเราะโคตรฆาตกรเลยสัตว์กูเรียกตำรวจเลยไอ้เหี้ย
เรา